สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอวิธีการแก้ไขอาการค้างของเครื่อง Tablet พี ซี นะฮะวิธีการแก้ไขก็คือเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ ค้างอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะปิดเครื่องก่อน หลังจากที่เครื่องดับไปแล้วนะครับ เดี๋ยวจะให้กดปุ่ม power ปุ่ม volume นะครับ แล้วก็ปุ่ม back นะครับ พร้อมกัน สาม ปุ่มนะฮะ volume นี่สามารถเลือกกดได้นะครับ ว่าจะเป็นเพิ่มเสียงหรือลดเสียงก็ได้นะครับผม เดี๋ยวจะกด สาม ปุ่มนะครับ กด สาม ปุ่มพร้อมกันแล้วนะครับ แล้วก็ รอจนกว่าโลโก้ Socopad Tablet พี ซี ขึ้นมาปุ๊บให้ปล่อยปุ่ม power นะครับ แต่ยังคงกดปุ่ม volume และปุ่ม back ค้างไว้นะครับ พอขึ้นกระป๋อง Android มาปุ๊บนะครับ ให้กด สอง ปุ่มนี้นะครับ power แล้วก็เพิ่มเสียงนะครับ พร้อมกัน จากนั้นนะครับให้ กดปุ่มเลื่อน volume นะฮะ กดปุ่ม เลื่อนลงมาที่ Wipe Data Factory Reset นะครับ เป็นการ Reset เป็นการ reset เครื่องนะครับ ให้เป็นการคืนค่ากับจากโรงงานนะครับ อาจจะมองไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะฮะ แต่ ให้สังเกตนะเป็นเมนูที่ สาม นะครับ Wipe Data Factory Reset นะครับ แล้วก็กดวิธีเลือกก็คือกดปุ่ม power นะครับ ลงไปหนึ่งครั้ง นะครับ แล้วก็เลื่อน volume นะครับ ลงมาที่ delete all user data นะครับ แล้วก็กดปุ่ม power หนึ่งครั้งนะครับ เพื่อที่เลือกเมนูนี้ เครื่องก็จะทำการ format data นะครับ แล้วก็ format cache นะครับ แล้วเราก็ reboot system now นะครับ โดยกดปุ่ม power อีกหนึ่งครั้ง เดี๋ยวขออนุญาตชาร์จแบตด้วยนะกันนะครับ ตรงนี้นะฮะ เครื่องก็จะใช้เวลาในการ รีเซ็ตตัวเองใหม่นั้นประมาณ นาทีสี่สิบวินาทีนะครับผม ผมจับเวลาไว้ก่อนหน้านี้แล้ว ก่อนหน้านี้ก็หาวิธีการกดอยู่ สักพักใหญ่ๆฮะ กดจนนิ้วแทบจะล็อกอยู่แล้วนะครับ ก็ยังหาวิธีการเปิดไม่ได้นะครับ เมื่อเครื่องทำการรันเข้ามาแล้วนะฮะ Learning System เนี่ยจะยังไม่สามารถใช้งานได้ เนื่องจากเราได้ทำการลบข้อมูลไปหมดแล้วนะครับ เพราะนั้นแอปพลิเคชันที่เป็น Adobe Flash Player เนี่ยก็จะหายไปด้วยนะฮะ วิธีการก็คือผมก็โหลด Adobe Flash Adobe Flash มาไว้ใน micro เอส ดี นะครับ แล้วก็เดี๋ยว จะต้องติดตั้งลงไปที่ตัวเครื่องด้วย ไม่งั้นจะไม่สามารถใช้การได้นะครับ ระหว่างนี้ก็รอไปเรื่อยๆกันนะครับผม ใจเย็นๆครับ มาแล้วนะครับ เครื่องก็จะถามว่ายินยอมให้ข้อมูลตำแหน่งไหม ก็คือถ้ายินยอมก็กดยอมรับ ไม่ยินยอมก็ไม่ยอมรับ ในที่นี้ผมขออนุญาตกดไม่ยอมรับก่อนแล้วกันนะครับ เครื่องก็จะทำการรีเซ็ตเหมือนว่ามาจากโรงงานฮะ กดตกลงนี้ เดี๋ยวจะสาธิตให้ดูว่าทำไมถึงใช้งานไม่ได้ดูนะครับ Learning System นะฮะ แป๊บนึงครับ อาจจะเกิดอาการค้างของเครื่อง อ่า โอเค ตอบตกลงนะครับ ทุกอย่างดูเหมือนปกติดีทุกอย่างนะครับ เข้าสู่ Learning System แล้วนะฮะ เอาไปดูที่บทเรียนนะครับ บทเรียนออฟไลน์นะครับ แล้วก็ภาษาไทยป หนึ่ง นะครับ พอในนี้จะมีหัวข้อของบทเรียนให้เราเลือกนะครับ แต่พอเรากดเข้าไปปุ๊บ มันจะยังไม่สามารถทำงานอะไรได้เลยนะครับ เนื่องจากว่าไม่มี Adobe Flash นะฮะ เพราะนั้นเราต้องทำการติดตั้ง Adobe Flash ไปก่อน เดี๋ยวผมกดปุ่ม back ออกมาก่อนแล้วกันนะครับ จากนั้นนะครับเข้าเมนูนะฮะ ทางด้านนี้ แล้วก็เลือก เครื่องการติดตั้งนะครับ เป็นรูป Android แล้วก็เป็นเหมือนรูปกล่องนะฮะ อันนี้ขออนุญาตนิดนึงกล้องอาจจะไม่ชัดนะครับ แต่อยู่ตรงนี้นะครับ เครื่องการติดตั้งนะครับ จากนั้นผมจะใส่ micro เอส ดี ลงไปนะครับ ผมได้โหลด Adobe Flash ไว้ใน micro เอส ดี เรียบร้อยแล้วฮะ เลือกการเลือกติดตั้งนะครับ ไปที่ ที เอฟ Card นะครับ ควบคุมป้องกันนะครับ อันนี้ผมผมไปวางไว้ในนี้นะครับ แล้วก็ Adobe Flash Player นะฮะ ทำการใส่โค้ดนะครับ เหมือนเดิมครับ เก้า Super With OTPC ศูนย์นะครับ เก้า Super With ผมลืมตั้งค่านะครับ เดี๋ยวญาตตั้งค่า ไม่รู้จักที่มากันนะครับ ไปที่ความปลอดภัยนะฮะ แล้วก็เลือกตั้งค่าไม่รู้จักที่มานะครับ ขออนุญาตนะฮะ แบ็กกลับไปอีกทีหนึ่ง ที เอฟ card นะครับ ไปเลือกที่เก็บของเรานะครับ ที่เก็บ Adobe Flash นะฮะเก้า Super With OTPC นะฮะ ศูนย์ ติดตั้ง Adobe Flash ครับ เสร็จสิ้นนะฮะ เดี๋ยวลองกลับไปดูใหม่ที่ Learning System นะครับ ว่าจะสามารถใช้งานได้ยังครับครับเท่านี้นะครับ บทเรียนก็จะสามารถใช้งานได้เรียบร้อยเหมือนปกตินะครับ นี้ถ้ามีข้อสงสัยหรือว่าอยากจะซักถามอะไรนะครับ ก็โพสต์ลงมาที่กระทู้ด้านล่างเลยนะครับผมเดี๋ยวจะตอบคำถามให้ครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวก่อนครับผม สวัสดีครับ